สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ะแอนดี้เขาซื้ออาหารอินเดียมาเลี้ยงจอยวันนี้ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ สั่งอาหารอินเดียมาจ้ะ วันนี้ใส่กระโปรงเพื่อนๆใส่ชุดเดรสดู <laughs> ใส่ชุดเดรสเพื่อน ผัวนั่งอึ้งแอนดี้นั่งอึ้งว่าจูซิงแอนดรู
สวยจังเลย
สวยจังเลยสิบอก ลูกสาวบังคับไปใส่วันแม่ฮะ ลูกสาวบอกว่าเธอต้องรู้จักใส่ชุดเดรสนะมามีอย่างเงี้ย โอ้ยอันนี้ชุดเนี้ย เกือบ เกือบร้อยปอนด์เพื่อนๆไม่เคยใส่สักทีเนี่ย ครั้งแรกมาใส่นี่รู้สึกแบบเหมือนอึ่งอ่างมากเลย จนรู้สึกเหมือนอึ่งอ่างมาก <laughs> อันนี้มองฮะเดี๋ยว อยู่นี่ก็ อันนี้เฟรนช์ฟรายจ้ะ ต้องหาถ้วยใส่เพื่อนๆ เฟรนช์ฟรายอันนี้ ที่ออกใส่เฟรนช์ฟรายก่อนเพื่อนๆ มันขาด ถุงมันขาดจ้ะ เฟรนช์ฟราย แล้วก็จะมีแกงอะไรมั่ง อย่าแอบดูนะแอนดี้นะ นี่ชอบแอบมองนุ่งกระโปรงไม่ได้ แอบมองอีกอะ จอยเป็นหวัด ไม่ได้ติดโควิด ตรวจ ตรวจตลอดจ้ะนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ใช่บอกว่าเอาอาหารไปให้เพื่อน เพื่อนเป็นโควิดติดเหรอ นางเป็นจนจะหะเป็นแบบว่าพรุ่งนี้ก็ออกนอกบ้านได้แล้ว นะ นางไม่ได้แบบเป็นเรื้อรังขนาดนั้น นั่น โอ้โห ซอส จะมี เอาไอ้นี่ใส่ในถ้วยเลยเพื่อนๆ And can I take this out of the bag yeah because kaput now.
It's what, sorry?
Take this out.
Yeah, you can do, yeah.
อืม ถามเขาก่อน เดี๋ยวเขาจะว่าเอะอะโวยวายเอาออกทำไมอย่างเงี้ยเพื่อน
I'll just put some foil over the top.
Yeah. เฟรนช์ฟรายจ้ะ ไม่รู้ถุงเท่าไม่รู้เท่าไหร่นะเขาซื้อจอยไม่อยากจะถามราคาเขาถ้าเขาซื้ออะไรเงี้ยจอยจะไม่ค่อยอยากจะถามราคาว่า วันนี้เธอซื้ออาหาร อาหาร take away ราคาเท่าไหร่เธอจ่ายเงินไปเท่าไหร่จอยไม่ชอบไปซักเขาเพื่อนๆแล้วแล้วแฟนจอยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครซัก เรื่อง จะกินอะไรไม่ต้องซักว่าราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยจ้ะนะบ้านจอยจะเป็นกันอย่างนี้ อันนี้แกงอะไรก็ไม่รู้เขาสั่งมาจอยบอกเอาอะไรก็เอามาเถอะ โอ้ ชอบกินอาหารอินเดียมากกว่าอาหารจีนไงร้านอาหารจีนกินแล้วจอยแบบ จอยเจ็บท้อง เจ็บท้องหมายถึงว่าท้องอืดอ่ะจ้ะนะไม่เข้าห้องน้ำสามสี่วันไม่รู้เขาใส่อะไร อันนี้ของพี่แอนดี้เขาเนี่ย คล้ายๆไอ้เบอร์เกอร์รสไข่นั่นแหละแอนดี้อยู่
Shami kebab.
What is ชันนี่คีบับ
Shami.
ชัมมี่คีบับเออชัมมี่คีบับ is mine ด้วยเนี่ยนี่
Yes, there's one for you and one for Anne.
อืมอันนี้เขาเรียกอะไร
That's shami kebab. That's chicken chat. Should be, I think that's chicken chat as well.
What is called?
That is chicken pathia.
Chicken bashir.
And that's garlic chili chicken, but I've asked him to make that extra hot.
โอเค
One second.
อืมเขา แอบกินอืมมาดูเพื่อนๆอืม
I'll just check.
What you buy for today? For who?
For you, for Mother's Day.
For you, for Mother Day ฮะให้แม่ให้แม่ฮะ อร่อยไหม กินก่อนหิวสงสัยนางหิวเพื่อนๆอันนี้ของแอน
Mm.
โอ
That's yours.
โอโอเค
That's Anne's.
โอเค ที่รัก
That's mine.
โอเค ไปเถอะ
And he's give us extra yogurt for my shami kebab.
อืม โอเค โอเค
Wow.
อืม <laughs> เนอะเพื่อนเนอะแต่ละจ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 ัดถ่ายรูปสักหน่อยเนาะแล้วเลงก็แบบเหมือนไก่จิกไก่เขี่ยอาหารมากเลยตอนนี้แอนดี้นี่รู้สึกแบบวุ่นวายมากเนาะจอยก็นึกว่าจะมันยืนชี้บอกเราอย่างเดียวมันนั่งจิ้มเอาจิ้มเอาเพื่อนตลกมากเลยฮะ real life มากเลยตอนเนี้ยฮะรู้สึกจอยรู้สึกขำแอนดี้ <laughs> I want to take photo you know this one you come and you just dip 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 everything.
Pardon? Right.
จัดไหมจัดไหมดูให้สุภาพนะจิ้มเอาจะเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนถนนลูกรังมากเลยแอนดี้ฮะจะทำอะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องละรู้สึกหัวไม่ได้เรื่องละอุตส่าห์จะจัดนะจัดเพื่อถ่ายรูปสักหน่อยให้มันดูดีโอ้ยจิ้มจิ้มเอาเฟรนช์ฟรายจิ้มจิ้มจิ้มจนเป็นหลุมเป็นบ่อฮะไม่รู้เรื่องมากบ่นเลยขำไม่ขอขำหน่อยเถอะเราก็ยืนอึ้งนะจะบอกก็หยุดกินหยุดกินก็ไม่ได้เพื่อนๆนะมันยังไม่ถ่ายรูปเลยหยุดกินหยุดกินเนาะไม่กล้าบอกฮะไม่ได้ไม่กล้าบอกหรอกมันบอกสายเกินไปแล้วจิ้มมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนั้นนะฮะเนาะน้ำจิ้มไม่กี่รอบไม่กี่สามรอบหัวนี่จะย่อยไม่รอให้ถามเลยว่าเธอจะถ่ายรูปก่อนไหมเออหรือจะกินได้เลยไหมไม่ถามอ่ะไอเราก็จัดอย่างเดียวแล้วก็มันลื้อลื้อลื้อนี่ของฉันนี่ของเธอนี่ของแอนด้วยฮะเซ็งจิตเลยเพื่อนจอยเซ็งมากตอนนี้ เอามือใหญ่มือใหญ่ อันนี้อันนี้ก็ naan bread จ้ะ อันนี้จะเพิ่งมาอีกนะ <laughs> ให้เขาดูก่อน ต้องมานะอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็ คล้ายๆโรตีจ้ะนะ โรตีข้างในก็จะมีเนื้อนะ ให้ดูอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ โรตีข้างในมีเนื้อ เนี่ยมีเนื้อวัวเนี่ย เนื้อวัวเนื้อแกะอะไรประมาณนี้จ้ะนะไม่เขาไม่กินหมูกันนะ ไอ้ร้านเนี้ย นี่จ้ะ แต่ว่าจะใส่จานเลยไม่ได้นะเพื่อน เพราะว่าจอยถ่ายรูปเสร็จจอยก็จะเอาใส่ในถุงคืนให้แล้วก็จะไปใส่ใน oven ให้เขา warm up เพื่อเพื่อจะได้แบบมันจะได้แบบ ร้อนตลอดเวลาจ้ะ ที่จัดออกมานี่จะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆว่าสีสันมันเป็นยังไง พอดีเมื่อกี้พี่แอนดี้โอ้โหเล่นแบบ จุบจุบจุบอย่างเงี้ยเลยเพื่อนๆ ป้ายป้ายเข้าปากหลายรอบแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็เห็นอย่างที่ว่านี่ real life เพื่อนๆจากดราม่านะ คือชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ นางก็คงจะไม่คิดถึงตรงตอนนางก็คงจะไม่คิดและตระหนักถึงตอนว่าเราอยากจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ไง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัย <laughs> นะอุตส่าห์ซื้อให้เรากินวันแม่ฮะ อภัยให้อยู่ นี่จ้ะ คิมมา naan bread เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายทอด สลัดเขาก็ให้มาแค่นี้แหละจ้ะสำหรับพี่แอนดี้คนเดียว อันนี้ของของจอย อันนี้ของน้องแอนเหมือนกัน อันนี้ของของพี่แอนดี้นะ อันนี้ก็จะมีโยเกิร์ตจ้ะ โยเกิร์ตเอามาไว้กินกับไอเนี่ยนะ พี่แอนดี้เขาสั่งมาสองอันไปกินกับของเขา ของพวกจอยก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็มีพวกโรตีอยู่ข้างข้างบน อันนี้ก็จะเผ็ดมากจ้ะ แอนดี้เขาสั่งให้ ใส่พริกเพิ่ม พริกสดอะนะ ใส่เพิ่ม จอยยังไม่รู้จักชื่อนะเพื่อนๆนะ ที่ว่ากินเนี่ยคือสามีสั่งมาให้กินทั้งนั้นน่ะ เราไม่รู้จักชื่อหรอกอ่านไม่ออก อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันจ้ะนะ อร่อยดีจ้ะนะ ก็มันก็จะแตกต่างกับอาหารอินเดียที่แบบแท้ๆนะเพื่อนๆ เพราะอันนี้มันจะมี มีครีมอ่ะเพื่อนๆ มีครีมมีมะมีหัวกะทินะ เยอะไง ถ้าอาหารอินเดียจริงๆที่จอยไปไปแถวรัฐกัว เขาจะไม่ค่อยใส่ครีมอะเพื่อนๆน้ำจะหลงเหลงหลงเหลงน้ำใสๆเหมือนน้ำ น้ำแกงพวกแกงแกงอ่อมอ่ะเออคล้ายๆน้ำอย่างนั้นแหละ แต่ไม่มีพวกครีมอย่างนี้หรอก อันนี้เขาจะ mix กับ This not original Indian เดนเนี่ย they call like
It's ba- it's Bangladesh.
อันนี้บังบันดาริบัน
Bangladesh. Yeah.
บังบังลาเดชเพื่อนๆนะไม่ใช่แบบอินเดียโดยแท้ อันนี้ของบังบังลาเดช นะ อาหารเนี่ยของบังบังบัง
Bangladesh.
บังลาเดชเออนั่นออกไปเอออันนี้พูดใหม่สิพูดดังๆ
Bangladesh.
บังดาบัง
It, it, it's,
ลาเดชยะ
it's part of India, but it's
อืมน่าจะบังบังลาเดชนั่นแหละเพื่อนๆอืมนะไม่ใช่ของอาหารอินเดียโดยแบบตรงจ้ะแต่ที่นี่เขาเรียกอาหารอินเดียแต่ของบังบังลาเดชเออนะเนี่ยจ้ะเขาก็เนาะซื้อให้วันวันแม่
garlic chili chicken.
วันนี้ก็วันแม่ของอังกฤษจ้ะวันแม่ก็คือซื้อให้จอย กลับมาจากบ้านแม่เขาเขาก็มากิน ซื้อให้ลูกให้เมียกินนี่แหละจ้ะทีแรกเขาจะบอกเอาพิซซ่าไหมจะบอกไม่เอาพิซซ่าเบื่อแล้วกินกับน้องแอนไปเมื่อวันก่อน อาหาร Chinese ไหมบอกไม่เอาอาหาร Chinese ก็เขาเลยบอกเอองั้นเอาอินเดียก็เอาอินเดียก็อินเดียจ้ะอาจ้ะนะเป็นอาหารของบังลาเทศนะเพื่อนๆไม่ใช่ของอินเดียโดยตรงอย่างที่พี่ที่พี่แอนดี้บอกนั่นแหละนะก็เดี๋ยวจอยก็จะไปเตรียมตัวทานกันกับลูกๆกับสามีแล้วจ้ะเพื่อนๆนะยังไงจอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ